สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะฮะ โอ้โห Here we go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  แล้วนะฮะสำหรับไบรอัน เอ็มเบอโม่นะฮะ ย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดยที่ค่าตัวของไบรอัน เอ็มเบอโม่อยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ บวก add-on อีก หก ล้านปอนด์นะฮะ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะแบ่งจ่ายเป็นสี่งวดนะฮะ โอ้โห ยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน Here we go Here we go Here we go นะฮะ โอ้ย Here we go สักทีนะฮะ เนื่องจากอึดอั้นตันใจนะฮะ รอมานานซะเหลือเกินนะฮะ จนถึงโอ้โหวันนี้ก็มี Here we go จนได้นะฮะ โอ้โห โดย โดยที่ทางเอ็มเบอโมนะฮะ จะเข้ามาเป็นผู้เล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราฤดูกาลใหม่นี้นะฮะ โดยสถิติของทางเอ็มเบอโมนะฮะ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูนะฮะ เจ็ด แอสซิสต์นะฮะ และยิง แปดสิบห้า ยิงนะฮะ เข้ากรอบนะฮะ โอ้โห และ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นาที ในตลอดการเล่น สามสิบแปด นัดเป็นตัวจริงนะฮะ รวมเป็นดาวซัลโวอันดับสี่ของลีกด้วยนะฮะ โอ้โห สถิติไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เอ็มเบอโมนะฮะ มาผลิตสกอร์ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะฮะ โอ้โห เพื่อนๆลองคิดดูนะฮะ ว่าถ้าหากว่ามีกุนย่าและก็เอ็มเบอโมเล่นในทีมเดียวกันนี่นะฮะ และมีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นตัวประสานด้วยนี่ โอ้โห แอดละมองบ่ออกเลยฮะ ขึ้นบ่ออกเลยฮะ ว่ามันสิสะเดวสะเดวขนาดไหนนะฮะ โอ้โห หวังคิดไปแล้วก็ยิ้มไปลึกๆเลยนะฮะ ว่าฤดูกาลนี้ถึงแม้จะได้มาสองตัว แต่เป็นสองตัวที่คุณภาพครบเครื่องมากเลยนะฮะ น่าลุ้นน่ามองด้วยนะฮะ โอ้โห อดใจบ่ไหวแล้ว มีซื้อลงทัวร์พรีซีซั่นมื้ออื่นเลยบ่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> ลงทัวร์พรีซีซั่นพรุ่งนี้มีรายชื่อเอ็มเบอโมเลยบ่เนาะ ซื้อมาปึ๊บใส่งานปั๊บเลย โอ้ยแอดดีใจแอดดีใจและก็คิดว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนก็สิดีใจนำนะฮะฝากเพื่อนๆทุกคนพิมพ์มาแชร์แชร์ไอเดียแชร์ความคิดกันได้นะฮะสำหรับดีลเอ็มเบอโมนะฮะว่าคิดจังใดในที่สุดมื้อนี้ก็มีคำว่า Here we go เรียบร้อยนะครับโอ้โหดีใจดีใจ และต่อมานะฮะถ้าหากว่าดิวเอ็มเบอโมเสร็จลุล่วงแบบนี้แล้วก็น่าจะเคลียร์ดิวขาออกนะฮะดิวขาออกอีกสัก สามสี่ ตัวนะฮะเพื่อระดมทุนหาเงินมาซื้อกองหน้านะฮะของตัวใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแต่ช่วงนี้ก็เห็นมีข่าวแรงซะเหลือเกินนะฮะทางเบนจามินเซโก้นะฮะพอเจ้าตัวก็บอกว่าพร้อมย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะถึงแม้จะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปก็ตามนะฮะโอ้โหกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีนี่นะฮะต้องจังซี่คนมีใจดินี่คนมีใจดินี่นะฮะจะได้เพื่อนๆสนใจบ่สำหรับเดี๋ยวนี้เบนจามินเซโก้เป็นไปได้บ่เนาะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮาสิไปกระชากโตมาเนี่ยนะฮะและอีกรายต่อมานะฮะก็คือคนนี้เลยนะฮะคนนี้แหละคือกองหน้าที่ทาง Man U มองหามานานนะฮะและห่างหายไปจากทีมมานานนั่นก็คือกองหน้าของทางสิงห์บลูเชลซีนะฮะสิงห์บลูเชลซีนะฮะนิโคลัสแจ็คสันนะฮะโดยเชลซีตั้งใจที่จะขายแต่จะเปิดรับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นนะฮะเพราะจ่ายมา สามสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีก่อนโอ้โห สามสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีก่อนนะฮะยืนไปเท่าไหร่ดีเนาะหรือว่าเลขกับไอ้อเลฮันโดกานาโชเลยซะบ่เนาะพอเห็นทางเชลซีก็สนใจอเลฮันโดกานาโชอยู่เนาะแต่คันถ้าหากว่าเลขกับกานาโชนี่มันบ่คุ้มติเนาะนิโคลัสแจ็คสันนี่ค่าตัวซื้อมาแค่ สามสิบสอง ล้านปอนด์ถ้าหากว่าปล่อยออกช่วงนี้แถมผู้เล่นก็บ่ค่อยเป็นตัวหลักของทางเชลซีนะฮะก็คิดว่าน่าจะบ่แพงเกินไปนะฮะ สามสิบสอง ล้านปอนด์นี่น่าจะ ยี่สิบ ล้านปอนด์นี่ก็น่าจะได้นะฮะหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าจังไดนะฮะหรือว่าจะหันไปเอาทางเจมี่วาร์ดีบ่นะฮะพอเจมี่วาร์ดีก็เป็นฟรีเอเย่นต์นี่ห่วยเซ็นมาไว้แก้ไขก่อนจักปีสองปีแล้วก็คันถ้าเวิร์กก็เฮาก็ค่อยต่อสินี่ก็ยังสิได้อยู่เลยนะฮะโดยส่วนตัวและแอดนี่มองไปทางเจมี่วาร์ดี้มากกว่านะฮะหรือไม่ก็เอเวอร์ตันนะฮะโอ้สองตัวนี้ก็น่าสนนะฮะเนื่องจากถ้าจะไปเอาทางเซโก้หรือว่า อ่าแจ็คสันนี่ก็ค่อนข้างค่าตัวค่อนข้างสูงด้วยนี่ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราใช้งบไปกับสองดีลก็ถือว่าเกือบหมดแล้วนะฮะ คงต้องระบายนักเตะเก่าออกให้หมดก่อนแล้วก็ ถ้าหากว่ามีงบพอก็อาจจะเดินดีลกองหน้าอีกสักอีกสักดีลหนึ่งหรือไม่ก็เซ็นปีกองหน้าเข้ามานะฮะ เพราะว่าตัวฟรีสองตัวสามตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะ ยังไงก็ ดีใจกับทางแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ เพราะวันนี้เรา Here we go เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห แอดดีใจ ดีใจครับเพื่อนๆอ่าท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบด้วยนะฮะ ฝากกระทืบไลค์กระทืบ subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะฮะ ฝากไปในอ้อมกอดด้วยจะไหนก็แฟนแมนยูคือกันไปละเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย